ขยับมา มานั่งเล่นในสวนป่ามะขามนะคะ กับพี่ปัน พี่ปัน แชนเนล กันแล้วก็แม่สายนะคะ ว้าย จะกิน <laughs> จะกินวัชพืชแล้ว <laughs> มาเล่นมานั่งเล่น ตอนนี้ช่วงเก้าโมงเช้าเนาะ สบายสบาย
ไม่มีแดด
เออ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นมะขามนะคะ อยู่ใต้ต้นมะขาม แดดก็เลยไม่ค่อยส่อง แต่ว่าจะมีพวกเรียกอะไรนะ แมงวีเนาะ แมงวีนิดหน่อย
ครับ กับแมงวัน
มาแมงวันก็ไม่ค่อยมี มานั่งเล่นกับพี่ปัน มานั่งคุยกัน ค่ะ พี่ปันเนี่ย
พี่ปันจะเอาไปต้ม
<laughs> เอาหญ้าไปต้มเหรอ
ครับ
เนี่ย ในสวนผักมันจะมี มันจะมีต้นแบบนี้ขึ้นนะคะ เนี่ย
ขอกาครับ พี่ปันจะเอาไปกิน
ขึ้น ขึ้นตามสวนผัก ขึ้นตามสวนผักเยอะ เยอะอยู่นะคะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ พี่ปันสวัสดีแฟนคลับแม่สายด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มานั่งเล่นสบายๆในยามเช้า มาทักทายเพื่อนๆ บรรยากาศร่มรื่นมาก ที่ที่ป่ามะขามนี่คือ <coughs> จะ จะเยอะหน่อยคือยุง ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าแบบถ้ามีฝนอย่างเงี้ยยุงก็ไม่ค่อยมีนะคะ ยุงจะมีน้อย ก็สามารถมานั่งเล่นได้ แต่ถ้าฝนตกขึ้นมา มานั่งแบบนี้คือจะ จะนั่งไม่ได้เลยยุง มียุง มีแมลงวัน มีแมงวี เป็นป่าเนาะ มันเป็นแบบว่า มันเป็นป่ามะขาม มันค่อนข้างที่จะ ถ้าฝนตกมามันจะ จะ จะชุ่มชื้น แล้วก็มีพวกแมลง พวกอะไรมาอยู่เยอะ ในป่านี้จะมีเยอะคือกระรอกนะคะ กระรอกจะเยอะมาก
กระรอกสี่ห้าตัวครับ
ไม่ใช่สี่ห้าตัวเป็นร้อยตัวแล้วมั้ง มันอยู่เกือบทุกต้นแหละ ถ้า ถ้าหน้า ถ้าหน้าแบบหน้ามะขามหวานสุกนะคะ จะเห็นแบบมันปีน มันปีนขึ้นไปกิน <laughs> มะขามหวาน ร่วงมาเต็มหมดเลย เพราะว่ามันชอบ ชอบกินมะขามหวาน ชอบกินใบ ชอบกินใบมะขามหวานอะไรเงี้ย
ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีกระรอกครับ
มันก็พักผ่อนของมันช่วงเนี้ย มันจะมีช่วงๆของมันที่ว่ากระรอกต้นหนึ่งประมาณกับสามสี่ตัวเนี่ย มันจะมีอยู่ทุกต้นเลยนะคะ ในบรรยากาศสดชื่น
อืมกระรอกมันมาได้ไงอะครับ
ร่มรื่น ก็มันมา มันตรงไหนที่ธรรมชาติที่คนไม่ทำร้ายมันนะลูก มันก็จะ มันก็จะไม่อยู่ ไม่มีใครกินใน ในป่ามะขามไม่มีใครกินพวก พวกกระรอก พวกเนื้อสัตว์ มันก็เลยอยู่กันได้
ปลอดภัย
ใช่ อยู่กันได้แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใคร
แต่แต่พี่ปันกินจริงนะ
พี่ปันกินจริง พี่ปันไม่ได้กินเจเหมือนแม่ พี่ปันกินจริงใช่ไหม
ครับ
อืม ก็พี่ปันกินจริงจะอยู่ที่โรงเรียน ถ้าอยู่บ้านพี่ปันจะกินมัง พี่ปันจะถ้าอยู่บ้านพี่ปันก็จะมีกิน ขยับจะมีกินมัง จะเป็นพวกไข่นะคะ มัง มังสวิรัติคือวินที่เป็นไข่ แล้วก็
จริง
แล้วก็มีกินลูกชิ้นบ้างที่มาอยู่ที่ป่ามะขาม
บางทีก็กินปลาหมึก
<laughs> ปลาหมึกก็มี พี่ปันไม่ได้กินเจนะคะ แต่พ่อพ่อกินมังแม่กินเจ
กัน
แล้วแล้วแต่พี่ปันเขาจะเลือก พี่ปันจะเลือกกินว่าพี่ปันจะกินอะไร แม่ก็ไม่ได้ห้ามพี่ปันใช่ไหม
ครับ
อ่า แม่ก็ให้พี่ปันอิสระเสรีทางด้านการ การดำรงชีวิตไม่ได้บังคับ จะมีบังคับแค่เรื่องการเล่นโทรศัพท์แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้จะติดจะติดโทรศัพท์กันเยอะมาก จะติดเกมใช่ไหมพี่ปัน พี่ปันพี่ปันยอมรับว่าพี่ปันติดเกม เพราะว่า เกมอย่างเกมพวกเกมไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะจะชอบเล่น เพราะเขามีกลุ่มเพื่อนของเขาเล่น แต่เราก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่า เขาเล่น อยู่ในสายตาเรานะเขาไม่ได้แบบว่าแวะไปเล่น กับใครที่ไหนเงี้ยเขาก็อยู่ อยู่กับเราตลอด เห็นเห็นเราเห็นพฤติกรรม ของเขาทุกอย่าง เราก็เลยว่าไม่ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่แต่ว่าเขาจะ บางครั้งก็จะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดอย่างเงี้ยก็มีบ้างสำหรับเด็กเล่นเกมเนาะ แต่ว่าพี่ปัน เขาจะจะเชื่อฟังพ่อแม่ ก็จะมีบางครั้งที่ อะไรอย่างเงี้ยโวยวายกับพ่อแม่ แต่บางครั้งเขาเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่ง ใช่ไหมพี่ปัน <laughs> เป็นเด็กที่น่ารักตะมุตะมิ นี่ตัวใหญ่เท่ากับแม่แล้ว อีกปีสองปีก็ตัวโตเท่าแม่แล้วใช่ไหม <laughs> ต่อไปก็อุ้มแม่ไหวสิใช่ไหม
ไม่ไม่ไหว
เออ ต่อไปก็อุ้มแม่ไหวแล้ว แม่เริ่มแก่แล้ว ลูกชายก็เป็นหนุ่ม มีลูกชายเป็นหนุ่ม
คันตุก
หน้าตาหล่อเหลาใช่ไหม
ไม่อยู่
<laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองหล่อหรือเปล่า ให้ ให้แบบว่าให้ท่านผู้ชม ให้แฟนคลับตัดสินใจพี่ปันหล่อไหม ถามดิพี่ปันหล่อไหม
นี่เป็นหยอไหม
<laughs> ครอบครัวอารมณ์ดี
พอไม่อยู่
นะ พอไปทำงานอยู่อยู่คุณแม่กับพี่ปัน เดี๋ยวก็จะไปซักผ้ากันแล้ว เพราะว่าเสื้อผ้าเยอะมาก เป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ได้ซักผ้ากัน มาทักทายกันพอสมควรแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
อื มจะจะ